คุณนี่เป็นคนที่ acting ดีมาก
ใคร
เดิน test ก่อนได้ป่ะ
ได้เลย
ผมเดิน test ได้ไหม
ได้ครับ
แล้วพวกคุณ เดิน test เดิน test
เดิน test ก่อนคนแรก
ได้เลย
ลองบุรุษหนุ่มผู้นี้เป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ บางท่านสงสัยว่าเขาเป็นใคร ใครเป็นเขา อยู่ๆเขามายืนอยู่กลางเวที หน้าตาเขาเข้มเหลือเกินหล่อจริงๆณเดชน์เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
เคนภูมิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อนึกว่าใคร
ใคร
ใคร
ไอ้จมูกบานนี่เอง
พอ
บริษัทความดันเบาหวานโปรดักชั่น
โอ้โห ชื่อโคตรโสม
หยิบยืมภาพยนตร์
ยังพอได้
พร้อมกับจวนจะเจ๊งโปรโมชั่น
ของเฮีย
ภูมิใจเสนอ ชาตินี้ชาติหน้าเมียข้าก็ดอกทอง
เฮ้ย กินมายม
ไม่ใช่ไม่เคยนะนุ้ยช่วงหลังนี่มันไม่เอาใคร เพราะว่าพี่เอาไม่ได้มันก็เลยไม่เอาใคร
พี่ดีกว่า
เป็นหนุ่มลูกอัครมหาเศรษฐี มีเงินจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนถึง 3,000 ล้านบาท
โอ้โห
วันนี้จะเป็นงานระดับ VIP ต้องเอาเก๋งคันงานไปรับสาวคนรักตรงไปที่โรงรถกดสวิตช์อัตโนมัติเปิดประตูโรงรถ ทำอะไรฮะทำอะไร
รีโมท
อ๋อ อ่านหมด โอ้โหประตูโรงรถเปิดอ้า ทำไมนี่อะไรฮะ
ตู้พลาสติก
มาอยู่ไงในโรงรถ
เอานี่ในโรงรถเหรอ
โรงรถ
ผมจะใส่ชุดแล้วเข้ารถ
เราแต่งชุดมาแล้วเราแต่งชุดมาแล้วตรงไปที่
อ๋อ
Toyota MR2 อ๋อกดใหม่อ๋อ ประตูโรงรถเปิดตรงไปที่ Toyota MR2 โอ้โหรถคันนี้สวยถูกตาถูกใจมองที่มือ คุณพระช่วย
อะไรครับ
ทำไมฝุ่นเกิดกลางอย่างนี้ไปรับแฟนสาวต้องโดนต่อว่า
โอ้
หันมาทางขวา แน่นอนหนุ่มนักธุรกิจอย่างเขาต้องขี่ BM
ปับ
เขาต้องไปนั่งที่ BM แล้วก็ปั่นออกไป
เอียด จะไปส่งถั่วงอกหรือไงล่ะ
ใช่เขาเป็นราชาถั่วงอก
โอ้
เศรษฐีถั่วงอกเจ้าพ่อถั่วงอก เอางี้ดีกว่า BM จริงเลยดีกว่าตรงไปซีรีส์5เลย
ไม่เอาผมชอบ Z4
อ้าว Z4 ก็ได้เขาต้อง
โอ้ยสองประตู
ส่งไปที่ Z4
เปิดหลังคา
เปิด ดอกนั้นไม่ใช่ดอกนั้นไม่ใช่เหวี่ยงทิ้งไป หยิบกุญแจมาอีกดอกดอกนั้นก็ไม่ใช่กุญแจเซฟเหวี่ยงทิ้งไปหยิบขึ้นมาอีกดอกหยิบเฮ้ยดอกนั้นจะใช่แล้ว
อ้าว
โยนไปไหนอะไอ้น้องคนใส่แว่นเนี่ย โยนให้หน่อย
หนึ่งสองสามเวียงให้ไหนฮะ
สมเด็จ
โยน
เฮียสมเด็จเฮียสมเด็จเวียง
เอ้ย
ฟิว
ขอบคุณเฮียที่ร่วมติงตองกับเรา
ร่วมกองลองกอง
<laughs> ใช้รีโมทสิจะไปใช้ไข ได้แล้วเปิดออก
อุ้ยประตูยก
โอ้เปกไงเปกไง
ปีกนก
ปิดประตู
เป็นอะไร
อะไร อย่าซุ่มซ่าม สตาร์ทเครื่อง ใช้มือสตาร์ท กดเด้กด ดูนิ้วแม่
นิ้วชี้เป็นอะไร
พิการ
พิการหรือพิเรนไอ้เหี้ยเอานิ้วชี้กดนิ้วโป้งก็ได้
กดสตาร์ท ถอยเดิมลำวุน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 ใส่เกียร์หนึ่งนาที เกียร์สอง นี่มันตกๆแล้วเฮ้ย เกียร์พ่อง Z4 อยู่ตรงนี้เหรอ
เกียร์เอ้ยย้ายเกียร์
ไปเกียร์ออโต้ดีกว่า อย่าไป120 140 180รถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าทางตรงไฟแดงเบรก ดูดบุหรี่ดีกว่าเพิ่มการเข้าเวลาโอ้ Z4 มึงใช้ยังหมุนเหรอ กด
กระจกเยอะ
โอ้ยเหี้ย
เมาเนี่ยชิบหาย เยี่ยวผ่านกระจกรถ
ควายดูดบุหรี่พวกมันขอออกหยิบบุหรี่ล้วงกุบุหรี่ในกระเป๋าหนึ่งซอง
ยี่ห้อ
โชว์ยี่ห้อก่อน
ยี่ห้อ
หม้อเบลเลอร์
เฮ้ยมาโบโล
หยิบมาโบโลใส่ปากหนึ่งมวน โอ้โหโยนด้วย เก่งมากล่วงอยู่นี่ โอ้โหเก่งเว้ยหยิบไฟแช็กออกมาโชว์ยี่ห้อ
ดูปอง
ตาพญานาค
ดูปองไปไหน
จำนำ
อ๋อ
แอบ เพราะว่าลมมันพัดลมมันพัด
ลมพัด
เดี๋ยวก็ไม่บอกหรอก มึงดูดบุหรี่อยู่จะเอากระจกขึ้นทำไมล่ะ
เดี๋ยวมันตี
โอ้เปิดสรุป
สรุป
โอ้เยี่ยเนี่ยละเอียดมาก
เหมือนเมาน้ำมันกัญชาแล้วก็เพ้อไปเรื่อย ทำแม่มไปเรื่อยสัตว์จินตนาการ
โอ้เซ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 โขกระจกด้วย
โขกกระจกอัดควันกระปอด
ปื๊ด
พ่นควันเป็นทางยาว อัดควันกระปอดอีกครั้ง พ่นควันเป็นภาษาอังกฤษ
Thank you
มะเร็ง เหวี่ยงทิ้งไป กระจกไม่ได้เปิด เปิดสรุป
สรุป
เฮ้ยตรงนี้มันที่นัดหมาย
นัดใครไว้
นางเอกอะสิ
นางเอกมาแล้ว
ครับ
แต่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 อยากเจอคนที่ไกลมีไหมแถวนี้อยากเจอกันจริงที่นี่ไหม มาออกกำลังเสร็จแล้วช่วยค่าไฟโลตัสด้วยนะ มาทำอะไรเนี่ย เป็นนางเอกก็มาธรรมดามายืนรอเขาไม่ได้มาล่าเริงแบบนี้
อาย อายนะอายอาย
บอก
อายด้วยดิ
อ๋อมือ
ลากเสียงหน่อย
อายไม่ต้องเล่นลงไปเลย
ครับ
จริตจะก้าน
อะไรนะ
เขาว่าฉันเผาเมียมันเลย
เหี้ยขยันเผา
เดี๋ยวมึงไปติดเพิ่มนะอีก6 วันเดี๋ยวก่อน
Action
ยัง
ทำไมเธอมารับใช้อย่างนี้นะคะเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงรู้ไหมฉันรอนานแล้ว ถ้าเธอทำแบบนี้ฉันมีผัวใหม่ฉันจะทิ้งเธอ บอกได้คำเดียวผู้ชายเธอฉันไม่สนใจหรอก
ยัง
รอเขาก่อนสิจะรีบเล่นไปไหนอะ
เผามันด้วย
ตายแล้วถ้าเธอทำอย่างนี้ฉันจะหาผัวใหม่รู้ไหมเลย <laughs> อีเหี้ย
โอ้ยที่รักจ๋ามาด่าพี่ทำไมเราจ๊ะที่รัก รู้ก็รู้อยู่รถในกรุงเทพมันเป็นยังไงรถมันแยะไฟแดงมันเยอะมันต้องติดเป็นของธรรมดามาด่าพี่ทำไมเลยอีดอก
โอ้โห อุ้ยนะอุ่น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 นะตายแล้วตายแล้วอุ่นนะอุ่นนะคุณขาคุณขา
กูไปดูแม่แล้วก็ดูไอ้ตัวนู้นดีกว่า
เขาใส่อารมณ์อยู่
อ๋อ
คุณคนละตัวกัน แม่ต้องเยอะด้วยหน้าตาต้องไปด้วยแม่
แม่ต้องเยอะ อุ่นนะอุ่นนะ
แม่หน้าตาต้องดูเขาด้วย
อุ่นนะอุ่นนะอุ่นนะตายแล้วตายแล้วตายแล้วคุณขาตายแล้วตายแล้วทำไมทำไมทำไมนะคะคุณขาทำไมนะคะทำไมคุณด่า
ดูหน้าแม่
รอเขาภาคด้วยรอเขาภาค
มึงจะแปลงร่างกันเนี่ย ตายแล้วคุณมาด่าฉันแบบนี้ยังไงโถ่ไอ้ควาย
อีกแล้ว
โอ้
ไม่ทันแดกเลยเฮีย
ย
กินนั่นจับปากจัด
ที่รักจ๋าอย่ามัวด่าอยู่เลยขึ้นรถเถอะจ้าที่รักไปไหมจ๊ะ
ด่าแล้วมาชวนขึ้นรถตายตายตาย
ไม่ไป
ไปสิคะ
นางเอกขึ้นรถอ้าวประตูยังไม่ได้เปิด
เปิดประตูก่อน
เปิดประตูก่อน
เปิดประตู เฮ้ย
เอ้ย
ประตูยก มุดเข้ามา ปิด ขาดเบลด้วย
ไม่ต้องคาดให้เขา
ไม่ต้องเผื่อเขา โอ้คาดที่อะไรเยอะแยะ7 อัน
เรียบร้อยไป
ไป ออกรถ
ไม่ใช่รถเมล์
ไม่ต้องโหนย่อหน่อยย่อหน่อย
ย่อ
รถเตี้ยนะเนี่ย Z4 โอ้ เหยียบไป120 140 180รถเลี้ยวขวา
ขวา
ขวาขวา
ขวา
โอ้ รถเลี้ยวซ้าย เข้าทางตรง ไฟแดงเบรก โอ้ยที่รักจ๋า
จ้า
พี่ขอโทษนะที่พี่มารับช้า
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหน
เที่ยวห้าง
ห้างเดอะมอลล์เหรอคะ ห้างอะไรห้างอะไรบอกเขาหน่อยห้างอะไรอยากไปเดินจังเลยไม่น่าจะ
จะไปด่าเขาได้ก็ตามภาค
เฮ้ยเขาต้องมีจริตจักร
ต้องมี
ยังไม่ได้กันมันต้องอ้อนอย่างนี้
ไปเที่ยวห้าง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 อะไร
พี่จะพาไปเที่ยวห้างเดอะมอลล์พาต้าโรบินสันเซ็นทรัล
ไปช้อปปิ้ง
ไปขโมยของแล้วก็กลับ
วันนี้จะขโมยช็อกโกแลตอุ้ยตายตายตายโอ๊ยโอ๊ยตาย
ตกใจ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 
อะไร ไปนั่งเบาะหลังได้ยังไงเรา
เดี๋ยวไปนะจ๊ะที่รักไฟแดง
ไปทำไมไฟแดง ไฟแดงอยู่
ไฟเขียว เหยียบไป120 140รถเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาเข้าทางตรงไฟเขียว
เบรกทำไมไฟเขียว
ไอ้เหี้ยรถหลังชน230 290รถขึ้นสะพาน รถขึ้นสะพาน
ไป
เอ๊ะทำไมมันขึ้นไม่เท่ากันเดี๋ยว
เอาไปขึ้นสะพาน เดี๋ยวทำไมขึ้นไม่พร้อมกันล่ะฮะ
มันมีคนละฝั่งไง
อ๋อรถบ้านมึงขึ้นอย่างนี้เหรอ
ก็ฝั่งนี้เป็นรุ่นระนาดฝั่งนี้ฝั่งเรียบไง
อ๋อไม่ต้องขึ้น
เหยียบไป240มิเกแล้วโอ้ รถข้ามสะพาน ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพาน
ไม่ใช่ทางลุกหลังไม่ใช่นั่งดีๆ
ยังไม่ถึง
BM นิ่มจะตาย
อ๋อขึ้นสะพาน
โอ้ยสะพานสูงสะพานชัน
อ๋อ
สะพานแขวนสะพานแขวน ลงสะพาน
ลงสะพาน ลงมาเจอทางลูกรัง
เดี๋ยวไอ้สัตว์ให้ถึงโรงแรมก่อน โอ้ยไอ้สัตว์เล่นในรถเลยจังไร
ยังไม่ถึง
จอดรถจอดรถจอดรถจอดอี บอกว่าที่รักจ๋า รอพี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่ปวดทิ้งช่อง
ป่า
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ได้ค่ะไม่ใช่ปัญหาแล้วค่ะ
เหมือนลิงปะกิ่งไอ้สัตว์ นางเอกปิดประตูตามลงไป
ปิดประตู
เปิดประตู
ตลกลงตลก
ไม่แน่นไม่แน่นปิดถ้าเบาเลยไม่แน่น โอ้ยปิดอะไรของมึงอย่างนั้นแล้วไม่แน่น
กันทอง
เอาเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยไม่แน่น
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย